วันนี้เราจะมาดูจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ส่งผลให้กองทัพนาซีเยอรมันของอดอล์ฟฮิตเลอร์ต้องประสบกับความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ นั่นคือสมรภูมิที่เมืองเคิร์ส โดยในวันนี้เราจะนำท่านไปพบกับสมรภูมิการรบด้วยรถถังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามสมัยใหม่ ที่เมืองโปโครอฟกา ที่รถถังกว่า แปดร้อยห้าสิบ คันของกองทัพสหภาพโซเวียต และรถถังของเยอรมันอีก หกร้อย คัน เข้าทำการห้ำหั่นสู้รบกันไปพบกับเรื่องราวของสมรภูมิโปโครอฟกา สมรภูมิการรบด้วยรถถังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของสงครามยุคใหม่ครับ ก่อนที่จะเข้าชมคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แฟนเพจครูหนุ่มศนิโรจน์นะครับ ซึ่งได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่หลากหลายมากกว่าใน YouTube ช่องนี้ ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กับแฟนเพจครูหนุ่มศนิโรจน์ด้วยนะครับ ความพ่ายแพ้ในการรบที่เมืองสตาลินกราดของกองทัพนาซีเยอรมันในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ส่งผลให้กำลังพลของกองทัพเยอรมันบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังทำให้แนวรบระหว่างเยอรมันกับสหภาพโซเวียตมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เนื่องจากกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตสามารถวางกำลังลุกล้ำเข้ามาในแนวหน้าของเยอรมันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่รอบๆเมืองเคิร์สเป็นระยะทางลึกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมันออกคำสั่งสำหรับยุทธการซิตาเดลในการรบที่เมืองเคิร์ส โดยอดอล์ฟฮิตเลอร์ได้กล่าวถึงความสำคัญของสมรภูมิที่เมืองเคิร์สในครั้งนี้ว่า การรุกครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันจะต้องยุติลงด้วยชัยชนะที่เด็ดขาด บรรดาผู้บังคับบัญชานายทหารและพลทหารทุกคนที่เข้าร่วมภารกิจนี้จะต้องตระหนักถึงความสำคัญยิ่งของชัยชนะขั้นเด็ดขาดในการรุกที่สมรภูมิเคิร์ส และชัยชนะที่เมืองเคิร์สในครั้งนี้จะกลายเป็นดวงประทีปที่ส่องสว่างเจิดจรัสจับต้องสายตาของผู้คนบนโลกนี้ไปตราบนานเท่านาน นั่นเป็นคำกล่าวของอดอล์ฟฮิตเลอร์เกี่ยวกับการเปิดสมรภูมิที่เมืองเคิร์สในยุทธการซิตาเดลนะครับ ยุทธการซิตาเดลเปิดฉากขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสามหรือสามนาฬิกาของวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อปืนใหญ่ของฝ่ายเยอรมันเปิดฉากยิงถล่มที่มั่นของทหารกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียต และปิดท้าย ห้า นาทีสุดท้ายของการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ เป็นการโจมตีด้วยเครื่องบินดำทิ้งระเบิดแบบ เจ ยู แปดสิบเจ็ด ชตูกา ซึ่งสามารถทำลายป้อมปืนและปืนใหญ่ของกองทัพแดงสหภาพโซเวียตได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นกำลังภาคพื้นดินของกองทัพนาซีเยอรมันก็เปิดฉากรุกในเวลาตีสี่นาฬิกาสามสิบนาทีการรบเป็นไปอย่างดุเดือดและรุนแรง กำลังพลทั้งสองฝ่ายตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก จนกระทั่งการรบดำเนินไปได้หกวัน ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม การรบครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆขนาด แปด ตารางกิโลเมตร ชานเมืองโปโครอฟกา ซึ่งมีขนาดพื้นที่เล็กกว่าพื้นที่การรบในสมรภูมิวอเตอร์ลู ที่นโปเลียนโบนาปาร์ต จักรพรรดิของฝรั่งเศสทำศึกกับดยุคแห่งเวลลิงตันของอังกฤษหากแต่สมรภูมิในครั้งนี้เป็นสมรภูมิสมัยใหม่ที่รถถังจำนวนกว่า แปดร้อยห้าสิบ คันของกองทัพรถถังป้องกันที่ ห้า ของสหภาพโซเวียตนำโดยจอมพลพาเวล รอตมิสตรอฟ ได้มาพบกับรถถังจำนวนกว่า หกร้อย คันของกองทัพน้อยยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ของเยอรมัน ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จอมพลรอตมิสตรอฟของสหภาพโซเวียตผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลที่มีทักษะในการบัญชาการรบด้วยรถถังที่สูงที่สุดคนหนึ่งของกองทัพแดง รถถังของเขาประกอบด้วยรถถังอันแข็งแกร่งและคล่องตัวจำนวนกว่า ห้าร้อย คัน ส่วนรถถังที่เหลือเป็นรถถังเบาแบบ ที เจ็ดสิบ และรถถังแบบเชอร์ชิลของอังกฤษที่ส่งมาให้ความช่วยเหลือกองทัพแดงของสหภาพโซเวียต ในระหว่างการรบในช่วงที่ผ่านมา กองทัพรถถังของสหภาพโซเวียตของเขาเคลื่อนที่เข้าสู่สมรภูมิโปโครอฟกาด้วยการซ่อนพรางเป็นอย่างดี เมื่อมีการเติมน้ำมันหรือหยุดพัก รถถังทุกคันจะจอดพักใต้ร่มไม้หรือที่มีการซ่อนพราง ยากต่อการสังเกตการของฝ่ายเยอรมัน แม้กระทั่งการเข้าสู่พื้นที่การรบในครั้งนี้ เยอรมันก็ไม่สามารถตรวจการเห็นการเคลื่อนทัพของรถถังทั้ง แปดร้อยห้าสิบ คันได้เลย พวกเยอรมันไม่ได้ล่วงรู้เลยว่ารถถังจำนวนมหาศาลของกองทัพแดงสหภาพโซเวียตได้มารวมพลอยู่ทางตอนเหนือและทางตะวันออกของสมรภูมิโปโครอฟกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในเวลา หกนาฬิกาของเช้าวันที่ สิบสอง กรกฎาคม การรบด้วยรถถังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสงครามสมัยใหม่ก็เปิดฉากขึ้น รถถังของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง Leib Standard Adolf Hitler ของฝ่ายเยอรมัน เริ่มเคลื่อนพลเข้าทำการรุกแต่แทบในจะทันที พวกเขาต้องพบกับรถถังแบบ ที สามสิบสี่ ของสหภาพโซเวียตจำนวนกว่า หกสิบ คัน ที่แล่นสวนกลับตรงดิ่งเข้ามาทางด้านหน้าของทหารเยอรมันในระยะ สี่ถึงหก กิโลเมตร พร้อมๆกันนั้น ปืนใหญ่และจรวดคัตยูชาของสหภาพโซเวียตก็เปิดฉากระดมยิงเข้าใส่แนวรถถังของทหารเยอรมันอย่างรุนแรง รถถังจำนวน ห้าสิบ คัน ของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง ของเยอรมัน สามารถจับระยะรถถังของกองทัพแดงได้ในระยะประมาณ สองพัน เมตร หรือ สอง กิโลเมตร แล้วเริ่มเปิดฉากระดมยิงใส่รถถังของกองทัพแดง จอมพลรอตมิสตอฟได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพลประจำรถถังของกองทัพแดงนั้นด้อยประสบการณ์กว่าพลประจำรถถังของฝ่ายเยอรมันในการต่อสู้แบบเผชิญหน้ากัน พวกเขาไม่มีวิทยุติดต่อสื่อสารระหว่างรถถังแต่ละคัน การติดต่อสื่อสารต้องใช้การโบกธงสัญญาณ อีกทั้งพลขับและพลปืนจำนวนมาก ก็เป็นพลขับหน้าใหม่และไม่เคยเข้าสู่สนามรบมาก่อน ดังนั้นจอมพลรอตมิสตอฟจึงวางแผนให้รถถังทุกคันของกองทัพแดงแล่นเข้าหาแนวรถถังของเยอรมันด้วยความเร็วสูงสุด โดยไม่มีการหยุดรถเพื่อทำการยิงต่อสู้ ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเป้านิ่งของปืนใหญ่ฝ่ายเยอรมัน และรถถังของกองทัพแดงจะเริ่มทำการยิงก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะประชิดแล้วเท่านั้น ในการรบในระยะประชิดจะทำให้รถถังเยอรมันสูญเสียความได้เปรียบจากการที่ปืนใหญ่มีระยะยิงไกลที่แม่นยำ และทำให้รถถังของฝ่ายกองทัพแดงกลับมาได้เปรียบจากระยะยิงที่ใกล้มากชนิดที่เรียกว่ายิงแบบเผาขนโดยไม่จำเป็นต้องเล็ง รวมทั้งรถถังของกองทัพแดงยังสามารถพุ่งเข้ายิงจากด้านหลังและด้านข้าง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังเยอรมัน โดยเฉพาะรถถังแบบไทเกอร์ ซึ่งพลประจำรถถัง ที สามสิบสี่ ทุกคนก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของจอมพลรอตมิสตอฟอย่างเคร่งครัด จนกล่าวกันว่าการแล่นเข้าหารถถังเยอรมันในครั้งนี้ เป็นการวิ่งไปสู่ความตายของรถถัง ที สามสิบสี่ ทั้ง ห้าสิบ คันเลยทีเดียว เพราะเมื่อรถถัง ที สามสิบสี่ แล่นเข้ามาในระยะยิง พลประจำปืนของรถถังเยอรมันก็เริ่มยิงใส่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว แม่นยำ และรุนแรง เพียงไม่ถึง สอง ชั่วโมง รถถัง ที สามสิบสี่ ทั้ง ห้าสิบ คันของกองทัพแดง ก็แทบไม่หลงเหลืออยู่ในสมรภูมิเลยแม้แต่คันเดียว ในขณะเดียวกัน กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ดัสไรส์ของเยอรมัน ซึ่งกำลังทำการรุกเข้าสู่เมืองโปโครอฟกา ก็ต้องเผชิญหน้ากับรถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกัน แม้ฝ่ายเยอรมันจะสามารถทำลายการเข้าตีของทหารกองทัพแดงได้ แต่ทหาร เอส เอส ของเยอรมันก็ต้องปรับแนวรุกของพวกเขาให้เป็นแนวตั้งรับ เพื่อเตรียมรับการเข้าตีระลอกต่อไปที่มีอย่างไม่หยุดยั้ง ส่วนกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สาม โทเทนคอฟของเยอรมัน ก็ถูกกรมทหารราบของกองทัพแดงจำนวนสองกรมที่สนับสนุนด้วยรถถัง ที สามสิบสี่ จำนวน ห้าสิบ คัน เข้าตีอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที จอมพลรอตมิสตอฟของสหภาพโซเวียตยังคงทุ่มเทกำลังเข้าตีแนวหน้าของฝ่ายเยอรมันอย่างไม่หยุดหย่อน เขาส่งรถถัง ที สามสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบ คัน เข้าตีปีกด้านตะวันออกของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง ไลท์สแตนดาร์ด อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อีกระลอกหนึ่ง คราวนี้ฝ่ายกองทัพแดงสามารถเจาะทะลุแนวของทหาร เอส เอส ได้ รถถังของเยอรมันจำนวน สี่ คันถูกทำลาย ขณะที่รถถัง ที สามสิบสี่ แล่นผ่านไปด้วยความเร็วสูง เหลือรถถังของเยอรมันเพียง สาม คัน แต่พอรถถังของกองทัพแดงแล่นด้วยความเร็วสูง จึงไม่ได้สังเกตว่ามีรถถังของฝ่ายเยอรมันเหลือรอดอยู่ ในที่สุดรถถังของเยอรมันทั้งสามคันก็รอให้คลื่นรถถัง ที สามสิบสี่ ทั้งหมดแล่นผ่านไปแล้วแล่นตามส่วนหลังของขบวนก่อนที่จะยิงใส่รถถัง ที สามสิบสี่ เหล่านั้นจากท้ายขบวนจนสามารถทำลายรถถังของกองทัพแดงได้อีกกว่าสิบคันและเมื่อรถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงแล่นเข้ามาถึงแนวตั้งรับชั้นในของทหารเยอรมันพวกเขาก็พบกับรถถังของเยอรมันจำนวนสามสิบสามคันที่มุ่งหน้าออกมาตีตอบโต้ รถถังของเยอรมันวิ่งกระจายกันโอบล้อมรถถังของกองทัพแดงจากปีกทั้งสองด้าน การรบของรถถังทั้งสองฝ่ายดำเนินไปอยู่เกือบสามชั่วโมงสหภาพโซเวียตต้องสูญเสียรถถัง ที สามสิบสี่ และ ที เจ็ดสิบ ไปเกือบทั้งหมด ยิ่งการรบยืดเยื้อออกไปฝ่ายเยอรมันที่กรำศึกมาตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมก็เริ่มขาดแคลนกระสุนอีกทั้งรถถังจำนวนหนึ่งก็ถูกทำลายจากการเข้าตีครั้งแล้วครั้งเล่าของกองทัพแดง จอมพลรอตมิสตอฟตระหนักดีว่าเยอรมันคู่ต่อสู้ของเขามีทรัพยากรที่จำกัดอย่างมากในสมรภูมิครั้งนี้ยิ่งเขาทุ่มเทกำลังรบเข้าใส่ทหารเยอรมันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ทหารเยอรมันอ่อนล้าลงเท่านั้นแม้จะต้องประสบกับความสูญเสียก็ตามแต่ความสูญเสียเหล่านั้นก็ถูกทดแทนด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นคือชัยชนะของกองทัพแดงสหภาพโซเวียตนั่นเองในขณะที่สมรภูมิภาคพื้นดินกำลังโรมรันพันตูกันด้วยรถถังนั้นบนท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเครื่องบินดำทิ้งระเบิดแบบ เจ ยู แปดสิบเจ็ด สตูก้าของเยอรมันและแบบ อิล สอง สเตอร์โมวิกของสหภาพโซเวียตที่ต่างทำหน้าที่ในการทำลายรถถังของฝ่ายตรงข้ามอย่างสุดความสามารถ ความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายมีมากมายซากรถถังและควันไฟตลอดจนซากศพของทหารเกลื่อนกลาดไปทั่วสมรภูมิจนกระทั่งช่วงกลางวันของวันที่สิบสองกรกฎาคมจอมพลรอตมิสตอฟก็สั่งให้กำลังหนุนชุดสุดท้ายของพวกเขาซึ่งประกอบด้วยรถถังแบบ ที สามสิบสี่ จำนวนหนึ่งร้อยคันจากกองพลน้อยรถถังที่หนึ่งแปดหนึ่งเคลื่อนที่เข้าตีหน่วยรถถังของเยอรมันในทันทีส่วนหน้าสุดของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง Life Standard Adolf ฮิตเลอร์ ซึ่งขณะนี้เหลือรถถังแบบไทเกอร์เพียงสามคันและรถถังแบบอื่นๆเพียงหยิบมือเดียวสามารถจับระยะของรถถังรัสเซียได้ในระยะ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรและเริ่มยิงใส่รถถังของกองทัพแดงทีละคันทีละคันจนไฟลุกท่วมท้องทุ่งแต่รถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงก็ยังคงหนุนเนื่องเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่งถึงระยะ หนึ่งพัน เมตรหรือ หนึ่ง กิโลเมตรกระสุนแทบทุกนัดของเยอรมันสามารถทำลายรถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงได้อย่างแม่นยำจนกองทัพแดงต้องสูญเสียอย่างหนักแต่ในที่สุดรถถังแบบ ที สามสิบสี่ ของสหภาพโซเวียตก็เจาะเข้ามาถึงแนวตั้งรับของรถถังเยอรมัน รถถัง ที สามสิบสี่ คันหนึ่งแล่นด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าชนรถถังแบบไทเกอร์ของเสือรถถังเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองนั่นคือมิคาเอลวิทมันรถถังของสหภาพโซเวียตเกาะติดอยู่กับรถถังไทเกอร์ของวิทมันในลักษณะที่เรียกว่าเกยหน้าขึ้นมาแต่วิทมันก็พยายามสลัดรถถัง ที สามสิบสี่ ดังกล่าวให้หลุดออกมาก่อนที่จะทำลายรถถังดังกล่าวจนไฟลุกท่วม รถถังของสหภาพโซเวียตยังคงหลั่งไหลเข้ามาและสามารถทำลายรถถังของเยอรมันได้เป็นจำนวนมากแม้จะต้องแลกกับความสูญเสียอย่างย่อยยับของกองทัพแดงด้วยเช่นเดียวกัน ตลอดทั้งวันที่ สิบสอง กรกฎาคม กองทัพแดงสูญเสียรถถังไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาล เช่นเดียวกับฝ่ายเยอรมันที่ประสบกับความสูญเสียไปไม่น้อยไปกว่ากัน ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง นักประวัติศาสตร์ต่างพยายามสืบหาตัวเลขความสูญเสียที่แท้จริงของทั้งฝ่ายเยอรมันและสหภาพโซเวียต นักประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียตคำนวณว่า เยอรมันสูญเสียรถถังในวันนี้เพียงวันเดียวถึง สามร้อย คัน ในจำนวนนี้เป็นรถถังแบบไทเกอร์เป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบ คัน ส่วนนักประวัติศาสตร์เยอรมันระบุว่า ในวันนี้เพียงวันเดียว เยอรมันเสียรถถังไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คัน โดยรถถังที่สูญเสียไปส่วนใหญ่เป็นของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สาม โทเทนคอฟ ส่วนรถถังของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ดาสไรส์ ก็ประสบกับความสูญเสียเช่นกัน แต่สามารถซ่อมแซมบางส่วนให้กลับมาใช้งานได้อีก จากบันทึกของพอล เฮาเซอร์ ผู้บัญชาการกองทัพน้อยยานเกราะ เอส เอส ที่สอง ของเยอรมันระบุว่า จากการสู้รบอันหนักหน่วงและรุนแรงของรถถังทั้งสองฝ่าย เขาได้ออกไปสำรวจความเสียหายในสมรภูมิในรุ่งขึ้นคือวันที่ สิบสาม สิ่งที่เขาเห็นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกับสายตา นั่นคือซากรถถังแบบ ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงจำนวนมากมายก่ายกอง การตรวจนับต้องใช้ชอล์กขีดบนป้อมปืนเพื่อป้องกันความสับสน และเขาก็พบว่าเฉพาะแนวรบของกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง Leibstandarte อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ สามารถทำลายรถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงได้เป็นจำนวนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คัน ในขณะที่กองพลยานเกราะ เอส เอส ที่หนึ่ง เสียรถถังไปเพียง สิบเจ็ด คัน จะเห็นได้ว่าเอกสารหลายฉบับลงความเห็นถึงผลลัพธ์ของการรบในครั้งนี้แตกต่างกันหลากหลายความคิดเห็น แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าท้ายที่สุดที่สมรภูมิโปโครอฟกาแห่งนี้ ความสูญเสียของเยอรมันหมายถึงการสูญสิ้นกำลังรบและยุทโธปกรณ์ชั้นยอดที่หามาทดแทนได้อย่างยากยิ่ง อีกทั้งความสูญเสียดังกล่าวทำให้จุดสมดุลของการรบในแนวรบด้านตะวันออกหรือแนวรบด้านสหภาพโซเวียตพลิกผันจากมือของฝ่ายเยอรมันกลับไปอยู่ในมือของสหภาพโซเวียตอย่างถาวร ทั้งนี้เพราะเยอรมันไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของการรบนั่นคือการทำลายกองทัพสหภาพโซเวียตจำนวนมากที่อยู่ในส่วนพื้นที่ที่ยื่นลึกเข้ามา พวกเขาไม่สามารถแม้แต่เพียงจะรุกคืบหน้าตามแผนการที่วางไว้ เพราะการรุกถูกทำให้หยุดชะงักลงครั้งแล้วครั้งเล่าจากการเข้าตีตอบโต้อย่างรุนแรงของฝ่ายกองทัพแดงสหภาพโซเวียต และต้องประสบกับความสูญเสียอยู่ตลอดเวลา การสูญเสียในครั้งนี้ทำลายทรัพยากรในการรุกของเยอรมันในแนวรบด้านตะวันออกลงอย่างสิ้นเชิง และไม่ว่ายอดความสูญเสียที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ก็สั่งยกเลิกยุทธการซิตาเดล เนื่องจากความสูญเสียของทหารเยอรมัน ทั้งเสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหาย ถูกจับเป็นเชลย มีสูงถึงกว่า หนึ่งแสน คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายเยอรมัน หลงเหลือรถถังไม่ถึง สองร้อย คัน และปืนใหญ่อัตราจรอีกเพียงแค่ หกสิบ คันเท่านั้น นอกจากนี้แม้ยอดความสูญเสียของทหารกองทัพแดงสหภาพโซเวียตจะมีเป็นจำนวนมากถึง สองแสนห้าหมื่น นายที่เสียชีวิต บาดเจ็บอีกกว่า หกแสน นาย รถถังของกองทัพแดงเกือบทั้งหมดที่เข้าร่วมในการรบครั้งนี้ถูกทำลาย แต่ความสูญเสียดังกล่าวถูกทดแทนด้วยกองหนุนจำนวนมหาศาลที่เคลื่อนทัพเข้ามาสมทบราวกับสายน้ำที่พรั่งพรูมาอย่างไม่หยุดยั้ง แตกต่างจากความสูญเสียของฝ่ายเยอรมัน ซึ่งเป็นความสูญเสียที่ไม่มีโอกาสทดแทนได้ และที่สำคัญคือทำให้กองทัพเยอรมันไม่หลงเหลือทรัพยากรสงครามเพียงพอที่จะทำการรุกครั้งใหญ่ในแนวรบด้านสหภาพโซเวียตได้อีกต่อไป จนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง และนับจากความพ่ายแพ้ที่สมรภูมิเคิร์สและสมรภูมิรถถังที่เมืองโปโครอฟกาในครั้งนี้ กองทัพเยอรมันก็จะเป็นฝ่ายล่าถอยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนถึงการล่มสลายของอาณาจักรไรช์ที่สามของอดอล์ฟฮิตเลอร์ในที่สุด